สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำบ้านนาคำใหญ่ตำบลนาคำใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีอีกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้กะกลับมาพ้อกันกะมีเรื่องเล่าวดีๆสิมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะค่ะพอดีมีเอ่อคนถามเข้ามาหลายเนาะค่ะว่าอยากเปิดร้านขายของชำมันต้องใช้เงินลงทุนเท่าใดมื้อนี้ฉวีวรรณก็สิมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะว่าเอ่อมันใช้เงินลงทุนเริ่มต้นในการเปิดร้านทั้งหมดเท่าใด รวมทั้งหมดตั้งแต่ซื้อสินค้าแล้วก็ซื้อชั้นแล้วก็เตรียมพื้นที่จั่งใดเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเล่าให้ฟังค่ะเดี๋ยวไปฟังกันเลยเนาะค่ะ เริ่มแรกจากการเฮ็ดร้านเนาะค่ะก็ถามเขามาว่าเฮ็ดร้าน ใส่งบเท่าใดเนาะค่ะร้านฉวีวรรณนี่ค่ะ คือเริ่มจากเฮ็ด ร้านค้าคือสร้างเป็นบ้านเนาะค่ะ สร้างเป็นบ้านก็คือเป็นที่พักอาศัยนอนอยู่ด้านหลังเนาะค่ะแต่ว่าส่วนของด้านหน้านี่ค่ะ ที่ที่เห็นเนาะค่ะข้างบนสิก็คือเฮ็ดเป็นประตูม้วน ช่องช่องหนึ่งมันสิประมาณสามเมตรละค่ะหน้าร้านสองช่องมันสิประมาณหกเมตรเนาะค่ะแล้วก็ เลิกเข้าไปข้างในนี่ค่ะ หกเมตรหกเมตรก็คือส่วนส่วนด้าน ส่วนของอ่า ตั้งแต่ด้านในมาถึงบริเวณ ประตูม้วนนี่เนาะค่ะประตูม้วนนี่ค่ะสิมีพื้นที่แค่หกคูณหกเมตรนะคะ ถ้าคิดแบบว่า สำหรับไผที่แบบบ่ได้เฮ็ดเป็นที่อยู่อาศัยเป็นบ้านเนาะค่ะ ส่วนนี้ถ้าเราเฮ็ดเป็นแค่ร้านค้าน่าสิใช้เงินลงทุนอยู่ประมาณ หนึ่งแสนบาทก็น่าสิได้ค่ะเพราะว่าประตูม้วนสองอันนี่คือ ราคาสิอยู่ประมาณช่องละ แปดพันห้าร้อย ค่ะ แล้วก็เงินลงทุนส่วนที่สองเนาะค่ะก็สิเป็นลงทุนในการซื้อชั้นวางของนี่ค่ะในร้านที่เห็นสองแถวร่วมกับตู้แช่เครื่องดื่ม สองประตูแบบนี้ค่ะ ตู้แช่เครื่องดื่มกะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ชั้นวางสองแถวนี่กะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รวมกันเป็นห้าหมื่นพอดีเนาะค่ะ ในห้าหมื่นค่ะเริ่มแรกบ่ได้รวมกับตู้ไอศครีมกับตู้แช่แช่แข็งเนาะค่ะอันนี้คือซื้อมาเพิ่มภายหลังค่ะตู้แช่แข็งราคาอยู่ แปดพันเก้าร้อย สิวันซื้อตอนลดราคาเนาะค่ะแต่ว่าตู้ไอติมนี่คือ ได้มาฟรีลงฟรีแต่ว่าต้องสั่งสินค้าเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปเนาะค่ะ ที่สามก็สิเป็นส่วนของสินค้าเนาะค่ะเริ่มต้นร้านฉวีวรรณก็ลงสินค้าเริ่มแรกอ่าสำหรับชั้นสองแถวที่เห็นนะคะ ลงไปประมาณห้าหมื่นเงินห้าหมื่นมันก็สิเป็นเงินทุนหมุนเวียนเนาะค่ะเฮากะ เอ่อ ขายได้ในแต่ละมื้อภายในมื้อสองมื้อเราก็สามารถเอาไปหมุนเวียนซื้อสินค้ามาเพิ่มได้ค่ะ มันก็สิเพิ่มทุนไปเรื่อยๆ คือ เอ่อ มันก็สิบ่ได้อยู่ สินค้าในร้านเราก็สิบ่ได้แบบอยู่ห้าหมื่นตลอด คือถ้าเราลงเพิ่มในเดือนนั้นมันสินค้ามันก็สิเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เอ่อ การ ลงทุนของแต่ละร้านเนาะค่ะ มันก็สิ เอ่อ การเตรียมการ การลงทุนในแต่ละอย่างมันก็สิบ่คือกัน บางคนอาจสิมีสถานที่พร้อมแล้ว เราก็บ่ต้องไปเสียเงินในการเฮ็ดร้านอีกเป็นแสนจั่งซี้เนาะค่ะ บางคนอาจสิมีหน้าบ้านหน้าร้านที่พร้อมที่สิเอาชั้นมาวางแล้วก็เปิดได้เลยค่ะ ถ้า เรามีสถานที่พร้อมแล้วน่ะค่ะ คิดว่า อ่า เงินประมาณสองหมื่นสามหมื่นเริ่มแรกก็สามารถเปิดร้านได้คือกันค่ะ คือเราก็ไปเน้นลงเป็นสินค้าเนาะค่ะ จั่งชั้นวางของเราก็อาจสิเอาเป็นพวก แบบ ราคาถูกถูกที่เป็นตะแกรงเป็นชั้นแบบหลักร้อยหลักหยังไปก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ามีสองหมื่น สามหมื่นก็สามารถ เปิดร้านได้คือกันค่ะ ร้านน้อยร้านใหญ่เนาะค่ะ มันก็สิขึ้นอยู่กับทุนที่เรามีเนาะค่ะ ทุนที่เรามี เรามีทุนหลายเราก็ลงสินค้าได้หลาย กำไรหรือรายได้มันก็สิขึ้นอยู่กับเงินทุนเราเนาะค่ะ ถ้าลงทุนสองหมื่นกำไรสิบเปอร์เซ็นต์ก็สิมีกำไรอยู่สองพันบาทเนาะค่ะ ถ้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์จากสองหมื่นก็สี่พันบาท ถ้าห้าหมื่น กำไรสิบเปอร์เซ็นต์ห้าพัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็หมื่นหนึ่ง ถ้าในเดือนหนึ่งเราขาย เรามี เอ่อ เราลงทุนแสนหนึ่งแล้วเราขายได้แสนหนึ่ง เราก็สิมีกำไร สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งหมื่นหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสองหมื่นเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ รายได้ก็ขึ้นอยู่กับเงินทุนค่ะ เพราะฉะนั้นเรามีทุนน้อย เราก็หมุนเวียนจาก จากเงินทุนน้อยก็ได้ค่ะ สองหมื่นนี่พอเราขายได้ สมมุติว่าเราขายได้มื้อละพันจั่งซี้เนาะค่ะ มื้อละพันเราก็เพิ่มสินค้าได้ อ่า ภายในมื้อสองมื้อเราก็หมุนเวียนเอาของมาเติมอีกค่ะ เอาของมาเติมให้ไวที่สุด อ่า มันก็สิบ่เป็นแค่สองหมื่นเนาะค่ะ มันก็เฮ็ดให้เราเพิ่มสินค้าในร้านได้ ยอดขายเราก็สิเพิ่มขึ้นประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็สรุปเนาะค่ะ ในส่วนของร้านฉวีวรรณค่ะ รวมตั้งแต่ อ่า สถา สถานที่ที่ เอ่อ เฮ็ดร้านเนาะค่ะ เตรียมร้าน เอ่อ เตรียมให้เป็นร้านค้าเนาะค่ะ หนึ่งแสนบาท ซื้อชั้นวางกับตู้แช่เครื่องดื่ม ห้าหมื่นบาท แล้วก็ลงสินค้า ห้าหมื่นบาทเนาะค่ะ รวมทั้งหมดก็คือเปิดร้านเริ่มแรกอยู่ที่ สองแสนบาทค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีพื้นที่เรียบร้อยแล้ว หรือบ่ต้องซื้อชั้นลักษณะแบบฉวีวรรณที่มันต้อง ใช้เงินลงทุนประมาณเกือบสามหมื่นจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เงินทุนมันก็อาจสิบ่ ถึง สองแสน เนาะค่ะ แต่ว่าร้านฉวีวรรณก็ประมาณนี้ก็คือเริ่มต้นจาก สองแสน บาทรวมทั้งหมดเนาะค่ะ ค่ะก็ตามที่ได้มาเล่าให้ฟังเนาะค่ะ เงินลงทุนในการเปิดร้านฉวีวรรณก็สิมีประมาณนี้ล่ะค่ะ การเงินลงทุนในแต่ละร้านก็สิบ่คือกันเนาะค่ะก็ เบิ่งไว้เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับไผที่สิเปิดร้านใหม่ว่ามันต้องเตรียมเงินลงทุนทั้งหมดเท่าใดสิใช้ ได้ร้านประมาณส่ำใดเนาะค่ะ แต่ละร้านก็สิบ่ส่ำกันค่ะ ก็ หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับไผสิเตรียมการเปิดร้านใหม่เนาะค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือไผกดติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อสิได้รับการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ